ครั้งค่ะ ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง โอเค ตบมือสามครั้ง โอเค กลับบ้านได้ โอเค สอนมาสองคนแล้วทราบไหมคะว่าสรุปแล้วเนี่ย เราทุกคนเนี่ยมีใครในที่นี้ไม่เป็นเบาหวานบ้างมีไหมคะยกมือ ใครเป็นเบาหวานยกมือ อ่าใครคิดว่าตัวเองรู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานจากอะไรยกมือ โอ้ยโอ้ยเอามันนับ ถ้าใครคิดว่าระวังระวังระวังใครคิดว่าตัวเองเป็นเบาหวานจากสาเหตุการเป็นเบาหวานของตัวเองจากอะไร ใครทราบ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งคันหัวแล้วยกมือ อ่ะข้อหนึ่งนะคะ ใครตอบถูกยกมือ โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่ต๋อง โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นเบาหวานแล้ว เราคุมไม่ได้ เราจะเกิดโรคอะไรคะ ใครตอบได้ยกมือ อ่ะถ้าเป็นเบาหวานแล้วคุมไม่ได้จะเป็นอะไรคะคุณป้า เป็นเบาหวานแล้วคุมไม่ได้จะเกิดโรคอะไรบ้างคะ แล้วอะไรอีกคะ แล้วอะไรอีกคะ อ่าถูกต้องตบมือ
โอ้โห เก่งจังเลย
ถ้าเป็นเบาหวานคุมไม่ได้ เบาหวานจะเป็นไง
เป็นแมสผ้านะซัก
ขึ้นตา
ซักได้
ตาเป็นไงคะ
กันฝุ่นได้
ตาเป็นไงคะเบาหวานขึ้นตา อ่าตาเป็นสามีของยายซะแล้ว อ่าทั้งหมด ถ้ามันลงเท้าเท้าเป็นไง เป็นแผลที่เท้าเท้าชา ถ้าเป็นที่สมองเป็นไงคะ เป็นอะไร ติดเตียงเป็นอะไรคะ เส้นเลือดตีบอัมพาตอัมพฤกษ์อ่ะใครตอบถูกยกมือ ยังไม่มีใครตอบเลยค่ะพี่ต๋อง โอเค
ถ้า
ค่ะ มันก็จะถามเรื่องของเออถ้าเราคุมไม่ได้เราก็จะมีเรื่องของไตวายแผลเรื้อรังโรคหัวใจนะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่อยากเป็นตาบอดไตวายอัมพาตอัมพฤกษ์เราต้องทำอย่างไรบ้างคะ ใครตอบได้เดี๋ยวเราจะได้ไปตรวจตาตรวจเท้ากันเร็วขึ้นนะคะ แล้วมีรางวัล
เออ
ต้องทำยังไงบ้างถ้าไม่อยากมีเบาหวานขึ้นตา ไม่อยากเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์คนไข้เบาหวานท่าช้างต้องทำอย่างไรบ้าง ยกมือ
ใครจะตอบ
อ่ะ
กินน้อยๆจะได้ไม่เป็นของกินนี่แหละเนี่ยผักของหวาน
ถ้าเขามีข้าวต้มมัดมาแจก เอาไหมคะ
<laughs> รู้ รู้หมดอดไม่ได้
รู้หมดอดไม่ได้ แล้วเมื่อกี้ได้ยินหมอตั้มถามว่าตอนศาสตร์จีนใครกินไม่กินขนมเทียนบ้าง กินไหมคะขนมเทียน
ไม่ได้ไหวเขาอะ
ก็ไม่ได้ไหว้ ไม่กิน ไม่กิน แล้วกินอะไรคะ ไม่กินขนมเทียนกินขนมเข่ง โอเคหนึ่งคือกินไม่เยอะจริงตามที่หมอตั้มบอกถูกไหมคะ
อ๋อกินไม่เยอะ
ไม่ได้กินก็ไม่ได้ว่าอยู่คนเดียว
กินไม่เยอะก็ถูกข้อหนึ่งแล้วอ่ะ
อ๋อ เอาไปแค่เยอะอันที่สอง
อ่ะให้ให้
อ่าขอบคุณค่ะ
แมสผ้านะแมสผ้า
แล้วถ้ามียากินยาไหมคะกินยากินยาให้ถูกหรือว่ากินตามใจฉันกินที่ถูกกินกินที่ถูกกินที่ถูกยังไงเดี๋ยวเราจะมีคุยกันเชิงลึกอ่ะแล้วถ้าเกิดมีกินยาให้ถูกนะคะกินไม่เยอะกินไม่เยอะแล้วต้องทำยังไงอีกเมื่อกี้หมออายบอกแล้วต้องทำไงออกกำลังกายใครคิด
ยกมือสิยกมือใครยกมือยกมือตอบให้ถ้าไม่ยกมือไม่ให้
ใคร พี่ต๋อม ใครคิดว่าตัวเองออกกำลังกายยกมือค่ะโอเคคนนี้ก่อนอ่ะอันนี้ออกกำลังกายยังไงบ้างคะ
ออกยังไงอ่ะ
ก็ปั่นจักรยานแล้วก็ทำคานเราเป็นเบาหวานนะเนาะ
นะคะลุกลุกขึ้นยืนหน่อยนะคะอ่ะไหนตอนเช้าออกกำลังกายยังไงสามสี่
แสดงแสดง
สอง
สอง
สามทำนานแค่ไหนคะ
ก็ ข้างเนี้ยทำ แล้วก็อีกอีกทีร้อยแต่ละข้าง
อ๋อก็คือข้างละร้อยสองข้างบวกกันก็สองร้อย
โอ้ถึงว่าเอวเล็กเชียว
ใช้เวลานานเท่าไหร่คะในแต่ละครั้งยี่สิบนาทีพอไหมคะทุกท่านยี่สิบนาทีพอไหมคะไม่พอต้องเท่าไหร่สามสิบนาทีค่ะอันนี้ผ่านไหมคะผ่านไหมคะใครว่าผ่านตบมืออ่า
อ่าให้ให้อาจารย์พี่ลุกต่อ
ค่ะ
ออกกำลังกายอย่างน้อยสามสิบนาที
อ่ะไม่เป็นเนาะไม่เป็นตาบอดไตวายอัมพาตอัมพฤกษ์
อ่าใช่ป้องกันป้องกัน
ค่ะ
ป้องกันโรคแทรกซ้อน
อ่ะเราก็เรียกว่าสามอสองสอพี่ต๋อมขาถ้าเกิดไม่อยากมีอัมพาตอัมพฤกษ์หรือว่าภาวะแทรกซ้อนคุมอาหาร
อ่า
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ทานยาสม่ำเสมอสูบบุหรี่เลิกสูบไหมอ่ะไม่สูบกินเหล้ากินไหมคะมีคนเอาไวน์ดีๆมาให้เอาไหมเอา
เอา
เอาแล้วกินเองหรือให้คนอื่นดีเอากินเองอ่ะอ่ะไม่เป็นไรคนล้อเล่นจริงๆเขาไม่กินหรอกให้คนอื่นหมดเลยเนาะสามอสองสอสำคัญนะคะก็คืออารมณ์ด้วยนะคะอารมณ์ใครที่เครียดนะคะหมอต๋อมเนี่ยใช้บริการนะคะเพราะว่ารีบใช้ถ้ามีเครียดปรึกษาหมอต๋อมหมอต๋อมเป็นพยาบาลจิตเวชของอำเภอทราบไหมคะทราบไหมไม่ทราบบอกหมอต๋อมได้หรือมีวิธีคลายเครียดยังไงก็ได้เพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นเอามาโรคแทรกซ้อนจากเบาหวานนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้พอหอมปากหอมคอนะคะทุกคนพร้อมไหมคะที่จะปฏิบัติตัวเพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์พร้อมไหมครับอ่ะพร้อม ยกมือข้างซ้ายขึ้นมาแล้วร้องพร้อม อ้าวสู้ สู้ มีคนเดียวสู้คนเดียวเนี่ยเห็นไหมล่ะสู้ไม่สู้ สู้โอเคนะคะ
อ่า
พอหอมปากหอมคอแล้วคุณหมอคะ
โอเคได้ได้
ค่ะ
ดังนั้นบางคนก็ถามว่าสามอสอง